เครื่องพ่นหมอก TESLA มีให้เลือกกันถึง สอง รุ่นด้วยกันค่ะ มีทั้งแบบมีแบตในตัว และก็ใช้ไฟบ้านหรือว่าแบบไม่มีแบตในตัวค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะ ก็คือทั้ง สอง รุ่นเหมาะกับการพ่นยาพ่นหมอก แล้วก็ลดอุณหภูมิค่ะ พิเศษสุดค่ะ เครื่องพ่นหมอกนะคะ สามารถพ่นฮอร์โมนที่ใช้กับวัชพืชได้ด้วยค่ะ และพิเศษตรงนี้นะคะ ปั๊มคู่แรงดันสูงสุดถึง สิบเอ็ด บาร์ด้วยกันค่ะ เรามาดูกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งมีแบตนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าตัวที่ไม่มีแบตนะคะ ใช้ไฟบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และทั้งสองตัวนะคะ ยังจะได้รับในส่วนของของแถมมาในกล่องเลยค่ะ และพิเศษสุดค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ หากคุณลูกค้าซื้อในส่วนของอุปกรณ์ทางการเกษตรของ TESLA หรืออุปกรณ์ต่างๆของ TESLA นะคะ คุณลูกค้าจะได้รับในส่วนของประกันค่ะ ประกันจะครอบคลุมถึง หก เดือนเต็มเพียงแค่ลูกค้าลงทะเบียนนะคะ และส่งมาที่บริษัท หรือว่าลงทะเบียน คิว อาร์ Code ได้ที่หน้าร้านหรือข้างกล่องค่ะ หากลูกค้าซื้อสินค้าไม่ว่าจากสาขาไหนหรือตัวแทนใดก็แล้วแต่ คุณลูกค้าสามารถส่งอะไหล่มาเคลมได้ที่บริษัทโดยตรงค่ะ